คุณผู้ชมครับหลายคนกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงชั่วข้ามคืนหลังจากที่ผลิตรายการโพสต์ผ่านช่องทางอย่าง YouTube นะครับการผลิตงานแบบมือสมัครเล่นนี้ครับกำลังได้รับการพัฒนาเมื่อ ยูทูป สเปซ ในกรุงโตเกียวของประเทศญี่ปุ่น เปิดให้คำแนะนำและให้ใช้สถานที่ในการถ่ายทำแบบมืออาชีพ คุณสุภาพรเอลเดชมีโอกาสไปเยี่ยมชมที่นั่นครับ
สตูดิโอถ่ายทำรายการแห่งนี้ดูไม่ต่างอะไรกับสตูดิโอตามสถานีโทรทัศน์ทั่วไป
It's all her stuff. It's, she's a producer. She's
คุมามิกิผลิตรายการผ่านช่อง YouTube
こんにちは、くまみきです。にせんじゅうごねん秋の毎日メイク
เธอรีวิวเกี่ยวกับแฟชั่นเครื่องสำอาง และสอนทำงานฝีมือ
秋編の
รายการของเธอได้รับความนิยมในญี่ปุ่น มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าพัน คน และมีผู้คลิกชมรายการแต่ละตอนไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน วิว
本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。
ดิฉันอยู่ที่ YouTube Space ในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น ที่นี่เป็น YouTube Space เพียงแห่งเดียวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ผู้ที่สนใจอยากจะผลิตรายการผ่านช่องทางของ YouTube สามารถมาเรียนรู้เทคนิคการนำเสนอและวิธีดึงดูดผู้ชม รวมทั้งใช้สตูดิโอของที่นี่ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
Well, we have multiple programs here at the space. First, for workshops and for events. As long as you have a YouTube channel, you can access the space, uh, right away. Uh, to get production access, it's a finite resource.
เดวิดบอกว่า คนที่มาใช้ YouTube Space ได้ต้องมียอด Subscriber หรือมีผู้ติดตามไม่ต่ำ
So unfortunately, we have to find some sort of threshold. And what we do is we use subscribers on YouTube.
กว่า ห้าพันคนขึ้น ไป และหากใครมียอดผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คน ก็จะได้บัตรผ่าน สามารถเข้ามาใช้บริการ YouTube Space ได้ฟรีทุกเวลา
For example, here on this photograph, you'll see Guillermo del Toro. He's right now basically doing their annual conference, and we were able to host them here.
กลุ่มเกกิดังสควอช คณะละครที่เริ่มแรกใช้คอมพิวเตอร์ยังไม่เป็น
とても仲いいですね。
แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่น
あの
หลังจากผลิตผลงานผ่านช่อง YouTube ที่ แอล เอ นิวยอร์ก ซานเปาโล ลอนดอน เบอร์ลิน ปารีส โตเกียว และ YouTube Space ในมุมไบ กำลังจะเปิดให้บริการในเดือนหน้า
five thousand subscribers or more.
สุภาพร เอลเดรจ ไทย พี บี เอส รายงาน